เราเดินเข้าไปปุ๊บไปเจอเมียของเมียกระเทย
อืม
นั่งอยู่แต่ว่าเราเดินไปอะสายตาเขาอะ
อืม
คือว่าไม่ปกตินึกออกไหมเราก็มองเขามอง เราทนไม่ไหวแล้วอะ
อืม
มองทำไมมองไรหนาเนี่ยมีปัญหาอะไรเปล่าเด็กเขาจะปล่อยออกมากินข้าวที่โคราชเราก็ยืนมองเลย
เออ
อ่า
ไอเด็กนี้มันน่ารักปากแดงไอ้นี่มันอวบเว้ยขนหน้าแข้งไม่มีเลยวะ
อืมอืม อืม
ตูดเดินแปรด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 เราก็มอง
อ่าดูถึงขนาดนี้
คือกับเมียนี่เป็นเรื่องอะไรที่แบบคือแบบ
ทำไมกับเมีย
ไม่
เฮ้ย
ทำไม
แน่แน่แน่จะบอกให้
คือ
ทำไม
อันเนี้ยเรา
กับเมียมาทำไม
ที่ว่าหลายคนถามมานะครับใน TikTok พี่เมงมีเมียเป็น
อืม
อยู่ข้างในหรือเปล่ามีน้องเนิ้งหรือเปล่าผมบอกแล้วมี
ใช่ อืม
และมีเหตุการณ์หนึ่งผมจะเล่าให้ฟังเลยนะผมเนี่ยตอนนั้นนะผมโดนจับไปเรียบร้อยแล้วคดีฟอกเงินผมเนี่ยจำเลยหนึ่ง
เหตุเกิดที่เรือนจำ
รัตนบุรีจำเลยหนึ่งคือผมจำเลยสองคือน้องชายผมจำเลยสามคือกระเทยจำเลยสี่คือเมียเมียเธอจำเลยห้าพี่คนกลางจำเลยหกพี่คนโตจำเลยเจ็ดเมียพี่คนโตจำเลยที่แปดลูก
โอเค อืม
ของคนโต
เดี๋ยวก่อนเมียกระเทยคือเป็นผู้หญิง
ก็กระเทยมีเมียเป็นผู้หญิงอะเมีย
เฟียบ เฟียบ
อ๋อ
ของเมียกระเทย
เฟียบ
อืม อ่าอ่า
แล้วทีเนี้ยเราก็ไปต่อคดีเราโดนต่อคดีแล้วตอนนั้นเราไปรัตนะทีเนี้ยเราไปรัตนะเราก็ไป
อ่า
อืม
เจอกันแต่อยู่คนละห้องใช่ไหมเราก็ไปแล้วเราไปออกศาลแล้วทีเนี้ยวันที่ออกศาลอะมันเป็นใต้ถุนศาลเดียวกันมันเป็นสองห้อง
อืม
อืม
ขังหญิงติดเราเลยลูกกรงผ่านได้มือจับอะไรได้หมด
อืม อ่า
แล้วก็ขังชายแล้วทีเนี้ยเราเดินเข้าไป ปุ๊บไปเจอเมียของเมียกระเทย
อืม
นั่งอยู่แต่ว่าเราเดินไปอะสายตาเขาอะ คือว่าไม่ปกตินึกออกไหม
อืม
สายตาไม่ปกติเลยเรา
นะ
ยังไงคือแบบ
เดินเข้าไปเนี่ยใส่โตนเส้นใหญ่เดินไปปุ๊บเรารู้แล้วคนเนี้ยเมียของเมียกระเทยเรา
อืม
เราก็มอง เขามองหน้าเราแบบไหนอะ
อ่า
เรารู้เลยว่าในใจเขาคิดอะไร
อืม
คืออะไร
มึงเย็ดผัวกูทำไม
คืออะไร
มึงเย็ดผัวกูทำไม คือว่าสายตาบอกเลย
เออ
สายตาบอกเลย
อืม
สายตาจ้องเราแบบนี้เลย
อืม
มึงเย็ดผัวกูทำไม
อืม
อะไรเงี้ยแล้วก็มองไปที่ผัวเชื่อไหมว่าผัวเขาปากแดงกว่าเมียเขาอีก
เนาะ
เหรอ
แล้วก็นั่งอยู่คู่กันเลย
เออ
อืม
นึกเดืออะไรมันจะเกิดขึ้นฮาจัดผู้หญิงเมียเธอนั่งคุยกันภาษาผัวเมียเราเดินไปเดินมาแกว่งไปแกว่งมาก้งเก้งก้งเก้งเข้ามองเราก็เลยถามว่ามองทำไม
อืม
จะมองอะไรหนาเนี่ย
คือมองเราจนต้องถามเลยใช่ไหม
บอกมองอะไรมองทำไมหนาเนี่ย
อืม
ห่วงห่วงเมียกระเทยห่วงเมียกระเทย
คือว่าเอาง่ายๆมึงก็หึงแล้ว
อ่า
คือตรงนี้
นะ
คือเริ่มที่ตะโกนถามมาเนี่ยไอ้มองหน้าเท่าไหร่ก็เริ่มหึงแล้วเริ่มหึงแล้วเออเอาความรักกูไปแล้ว
แต่ มองหน้าปุ๊บ เราเนี่ยเขานั่งติดกันเลยเกาะจูจีนะสาวผัวเมีย
อืม
เราก็
มาเยี่ยมอ่ะนะ
อืม
มาเยี่ยมไม่เขาอยู่ขังหญิงไงเพื่อนเขาโดนจับเหมือนกัน
อ๋อ เออ
อืม
เราก็มองเขามอง
เออ
เราทนไม่ไหวแล้วอะ
อืม
มองทำไมมองอะไรหนาเนี่ยมีปัญหาอะไรเปล่า
เออ
บอกไม่มีมีอะไรอ่ะเย็ดแม่งคู่เลย และที่นั่นนะมีความรู้สึกผิดเข้าอีก
ทำไมอ่ะ
มาเจอลูกเขาเลย
โอ้
โอ้โหเหี้ยเวรกรรม
ย แม่ง
ลูกเขามาเยี่ยมเขาเลย
ใช่นะ
ลูกโตแล้ว
ลูกประมาณตอนนั้น8-9 ขวบแล้ว
ผู้หญิงผู้ชาย
อ๋อ
ผู้ชายหน้าเหมือนเขาเดี้ยเลย
ผู้ชายด้วย เออ
แล้วมาเกาะลูกกรงมองหน้าเราเนี่ย
มองอีกแล้ว
มองอะไรมึงเย็ดพ่อกูไหม
เขามีสัญชาตญาณด้วยวะ
อ้าว
ฮะ
คงจะคิดว่ามึงเย็ดพ่อกูมา เราไม่โคตรบาปเลยนะจริงบาปจัด
คือบางคนอ่ะที่ไม่เคยเข้าไว้ในอ่ะคือก็ตามไม่ทันว่าเฮ้ยมึงจะลึกซึ้งอะไรกันขนาดนั้น
ใช่ โอ้โหลึกจะบอกให้
นะ โอ้โหก็บอกว่านะ
ใช่มัน
เป็นเรื่องที่แบบว่าไม่ได้เลยนะ
ทำไม
คือว่าเขาโดนคดีเดียวกับพี่เหม่งแต่เขาไม่ได้ไปอยู่คุกเดียวกับพี่เหม่งเหรอ
เขาอะแฟนกระเทยผมเนี่ยเขาอยู่กับผมตั้งแต่ข้างในแล้ว
เออ
อยู่ด้วยกันเลยนอนกินด้วยกันเลย
อ่า
แล้วทีเนี้ยเมียของเมียกระเทยเขาอยู่นอก
ก็ อ๋
อ๋อ
เขาอยู่ข้างนอกแล้วเขาฟอกเงินให้เราเขาเก็บเงินให้เราแล้วทีเนี้ย
อ เออ แล้วก็โดน
เราโดนซัดทอดมาทั้งคู่เลย
เออ
เมียของเมียกระเทยก็เลยโดนเข้ามา
อ๋อ
โดนเข้ามาด้วยแล้วคุณโค้กบ้างดีกว่า
ขังหญิง
ผมอ่ะ
เออเรื่อง
เอออยากรู้อยากรู้อยากรู้แอบเออทำไมเหมือนกัน
เออ แน่แต่ที่ผมรู้มานะที่ผมรู้มานะคุณโค้กนี่ก็ติดลึกเหมือนกัน
เอาใจอ่ะ
อ่า
นี่เรื่องจริงแน่พวก
ข่าวยังไง
ผมรายงานมาเลย
โอ้โห
บอกว่าพี่ตัวเนี้ยลึกเลย ตัวนี้นี่คือว่าจังหนับเลย จริงไหมถามหน่อยผมถามหน่อยจริงไหม
เอามันก็เป็นของคู่กัน
อ่า
มันก็เป็นเรื่องธรรมดา
เราเป็นจิโกซา
ใช่
ที่โกซาโมมันก็ต้อง
โมเป็นพ่อบ้าน มีประดับบารมี
ใช่มันก็มีมันคืออยู่คุกอะอยู่ไปอยู่มามันจะมีการที่ว่าน้องเนี่ยมันมีหลายประเภทอย่างที่เราถ่ายทอดกันไปอะ
อ่า
ได้มาแล้ว
อ่า
แต่น้องบางคนอะมันก็ต้องการเป็นแบบนั้น
ครับ
อ่ามันมีหลายอย่าง
มันเป็นไงอย่างเงี้ย
อ่า มันก็ต้องการแบบนั้นน้องบางคนก็ต้องการที่จะเกเรพี่
อ่าเฮ้ย
อยากจะอยู่ข้างพี่
อยากจะเป็นโก
อยากจะเป็นโกถูกไหมมันก็แสดงตัวตนให้มันเห็นให้เราเห็นว่ามันแบบเป็นโกบางคนก็อยากจะแบบแค่แบบให้พี่นอน
อ่า มี ใช่เป็นโกเฮ้ยทำไม่ได้ โคโดโมะ
นอนกอดนอนหอมอะไรเงี้ย
สบายติดสบายกินอิ่ม
บีบยาสีฟันให้พี่เอาเตรียมเสื้อผ้าให้พี่
อ่า
เฮ้ยแต่เวลานอนก่อนเนี่ยผมไอ้พลาดตลอดเลยนะ
อ่า เฮ้ยอัง
อ่า
พลาดตลอด
อังอัง
อ่างอันนั้น
เลยปุ๊บพลาดเลย
อังอัง เรียกอัง
อะไร
อ่ะ
เอางวงพาดขา
ใช่
ได
ขอให้ไป้โดนให้ไป
มันนิดนึงอ่ะนิดนึงเดี๋ยวมันก็ออกมาเองอ่ะเดี๋ยวมัน
เออให้ไปอังโดนสักหน่อย
คือถ้าเกิดว่านอนก็ต้องอย่างเงี้ย
ก็ปิ่มไง
คือ
อืม
อ๋อคือมือแค่
คือเรา
ใช่
มือ
จะไปแบบว่า
มีงวงด้วย
อ๋องวงงวง
เราจะไปแบบว่าลุ่มล่ามไม่ได้
ไม่ได
อ่า
เราต้องค่อยๆใช้ฝีมือ
้
ค่อยๆอังเพื่อไม่ให้
เอามึงล้วงจากตรงไหนก่อนอ่ะ
ไม่ให้ ไม่ให้เรียกว่า
ล้วงจากกางเกงจับหมูใช่ไหมใต้กางเกงเนี่ย
ไม่ให้ ใคร รู้จากหมูอ่ะ
จับหมูอ่ะ
มันก็ต้องธรรมดา
ล้วงเลยเนี่ยตรงนี้จะนุ่มมากเลย
เออโอ้โห
แล้ว ผมเป็นโรคจิตผมเป็นโรคจิตน้อง
มึงนี่แหละรู้ดีเกินเหตุนะเห็นปะ
น้องๆผมทุกคนอ่ะ น้องๆผมทุกคนชอบจะชอบผมโดนหอมลงตรงนี้เนี่ยตรง
อ่า
หัวไหล่
หัวไหล่
ได้
เออ
แล้วยิ่งมันอาบน้ำแล้วเด็กกับประมาณสัก19 20นะ
โอ้โห
มัน
วัยหนุ่มวัยหนุ่มนี่ปิ๊งเลย
ต้องบอกเลยว่า18 19 20เนี่ย
อ่า
คือถ้าทาแป้งก่อนนอนเนี่ย
ครีมหอมหอม
โอ้โหครีมนะ
ครีมต้องเลือกให้ด้วยนะจริงอ่ะต้องใช้ครีมหอม
ใช่ใช่ ใช่ผมไอ้ซิต้า
อ่า
ก็คือทาปุ๊บเนี่ยแล้วก็แป้งแล้วก็
อ่า โอ้ยมีซิต้าเท่แล้ว
เดี๋ยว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 ทั้งสามคนเลยปัจจุบันมึงเคยสนใจเมียแบบนี้
แล้วก็นอน
ฮะ
บ้างปะ
ไม่
เคยหอมเมียเคยเลือกครีมให้เมียแบบดมเมียก่อนนอนมีไหม
เงียบ
ไม่เท่าไหร่
มันคนละ feel นะ
เออมันคนละ feel คนละ feel
มันคนละ feel จริง
ป่ะแอดมินทำห้องขังซอยให้แม่งเลยที่บ้านนะ
คนละ feel ก่อนเราติดคุกใหม่ๆตอนเราเป็นเด็กนะเราก็มองพุจิโกรุ่นเก่าๆนะ
เออ
อืม
เฮ้ยเฮียมึงบ้ากันปะวะ
อ่าถูกจริง
จริงปะไอ้เฮียมึงโรคจิตปะวะ
ผมมองเนี่ย
เออคนที่อะไรชอบผู้ชายด้วยกันแน่
ไอ้เล็กอนภาเนี่ยผมยังว่ามันเลยนะ
อ่า
วิโคเฮียดูเฮียโคตรสวยเลยสารน่ารักว่ะเราก็นั่งโยกถุงเนี่ยเราเข้าไปรอบใหม่ๆแล้วมันเข้าก่อนเราเราก็
เออ เฮ้ย
โยก
โยกถุง
เราไม่ได้สนใจหรอกไอ้เหี้ยสวยไม่สวย
เราเริ่มคือเราไม่ได้ด่ามันเราเริ่มกลัวมันแล้วไอ้เฮียนี่มึงอะไรมึงเนี่ย
เออนึกออกไหม
คือว่าอะไรวะ
ไอ้เหี้ยเนี่ยมึงโรคจิตแล้ว
มึงโรคจิตแล้ว
เออ
บอกพี่ไปก่อนเว้ยไปก่อนเว้ยแม่งก็ไปแล้วก็ไปจีบไปอะไรเงี้ย
เออ
เออ
เราก็แบบมึงก็บ้าโรคจิต
อ่า
พออยู่ไปอยู่มาคุกมันทำให้เราซึม
ใช่มันซึม
เนาะ มันเป็นอัตโนมัติป่ะ
ใช่
ใช่ใช่
เมงดำ
อัตโนมัติ
ใช่ใช่
ถูกไหม
มันอยู่ที่วันจำ
ถูกต้อง
อ่าใช่
พออยู่สัก4-5 ปีนะ
ถูก
เราจะเริ่มรู้แล้วว่าเฮ้ยไอ้เหี้ยนี่มันขาวเว้ย
อืม
เฮ้ยไอ้เหี้ยนี่มันสวยเว้ย
อ่ามองแม่งไงเออใช่
เฮ้ยไอ้เหี้ยมันน่ารักเว้ย เผลอๆมีมองกันเองด้วย
จาก เออ
เอาจริงจริง
จากเด็ก
มี
เรื่องจริงไอ้เหี้ยมึงนี่เดี๋ยวนี้มึงน่ารักขึ้นนะเนี่ย
มันมี อ่ามันมีแบบว่าน้ำเพื่อนเราแล้วแบบมันสักลายเต็มตัวเลยแต่ความที่แบบว่าถ้าเราลอกลายออกไปเออแอบเจ็บ
แม่ เอ อ ใช่ใช่ แอบเจ็บ เขาเรียกแอบเจ็บสเต็ปโก
แอบเจ็บยังไงเวลาหลับเวลาเมาไงเวลาหลับเวลาเมาก็
แอบเจ็บ อ่า ไอ้เพื่อน
ไอ้เหี้ย
แอบเจ็บสเต็ปโก
โอ้โ
ไอ้
เออ
หแล้ว
เหี้ย
เนื้อตัวนี่หอม
ได้
เออแต่มันไม่กลิ่นของมันนะ
บ้าติดกลิ่นผมติดกลิ่นผมติดกลิ่นจริงถ้าน้องคนไหนนะหน้าตาดีหน้าตาน่ารักหน่อยแต่ถ้ากลิ่นไม่ดีเปรี้ยวมาอะไรเงี้ยผมก็ไม่ค่อยชอบ
กลิ่นของมันกลิ่นของมัน โอ้โห
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ถือว่าไม่ดูแลเนื้อตัว
เสียระบบ
ใช่
อันนี้คือเสียระบบถือว่าเป็นดาวโจร
เออ
ใช่
ดาวโจรต้องเรียกว่าดาวโจร
แต่แรกๆก็จะเป็นกลิ่นนี้หมดเลยนะกลิ่นคุกอ่ะกลิ่นคุกอ่ะเออใช่ไหมกลิ่นคุกอ่ะใช่ไหม
นี่ต้องซ้อม อ่า
ใช่ใช่
แรกๆจะเป็นกลิ่น
ถ้ามาแบบ
ใช่
คุกหมด
เปรี้ยวๆให้เราเนี่ยต้องซ้อมแล้วต้องคือดาวโจรแล้วไอสัตว์มึงไม่ได้เรื่องแล้ว
อืม ในบ้านเราก็จะ
มึงมาหาพี่เนี่ยมึงต้องแหหอม
ในบ้านเราก็จะมีผู้จัดการว่าเฮ้ยมึงเอานี่ไป
อ่า อ่าแจง
แต่งตัวก่อน
เออ
ไปแจงไปผู้จัดการแจงอ่า
ออกก่อนออกเออก่อนออกงานก่อนออกอะไรใช่ไหม
ใช่ใช่
เฮ้ยแต่ที่โคราชนี่พูดถึงเรื่องน้องที่โคราชนี่เอามาหิตจัด
ไปจัดแจงให้ดีเนื้อตัวให้หอม
ทำไมอ่ะ
ผมไปอยู่เรือนจำกลางโคราช
อืม เออ
เฮ้ย
แล้วศาลเด็กอ่ะแหกขังมา
แหกหักมา
แล้วมาย้ายมาประมาณ100
อืม
คน
อืม
อ่า
100 คนแล้วเขาเอากักไว้ข้างล่าง
อ่า
เราก็จะต้องเดินผ่านอ่ะ
ดู
เดินผ่านเป็นลูกกรงลูกกรงลูกกรงอ่ะเรามองเข้าไปเห็นหมดเลยแล้ว
อ่า
เออ
เด็กก็จะมาเกาะเงี้ยเด็กอายุแบบเออเด็กอายุไม่ถึงแบบเท่าไหร่อ่ะศาลเด็กอ่ะ
เด็กไม่รู้เรื่อง เด็กไม่รู้หรอกว่าเรามองมันแบบไหน
อ่า
ใช่เด็กก็มาเกาะเงี้ย
จริง
อ่า
เขามองเราเราลายเต็มตัวเด็กมันชอบใช่ไหม
อ่ามันก็มันก็ชอบอ่ะ
อ่า
แล้วเวลาเดินเนี่ยก็จะมีเสียงเหมือนแบบ
เฮ้ย
เป็ดร้องอ่ะลูกเป็ดอ่ะลูก
อืม
อ่า
เป็ดร้องอ่ะแล้วทีเนี้ยเราก็
อ่า
เด็กเขาจะปล่อยออกมากินข้าวที่โคราชเราก็ยืนมองเลย
เออ
อ่า
ไอเด็กนี้มันน่ารักปากแดงไอ้นี่มันอวบเว้ยขนหน้าแข้งไม่มีเลยเว้ยตูดเดินแปรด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 
อืมอืม อืม
อ่าดูถึงขนาดนี้จริงๆ
แปรดเราก็มอง เออสแกน
อืมเออ
เราต้องละเอียดต้องสแกน
สแกนปุ๊บเราก็ไปจีบเลย
เออ
เราไปจีบเลยปั๊บ
ไปจีบยังไงไหนบอกเลย
เราไปหน้าลูกกรงเลย
เฮ้ย
อืม
บอกเฮ้ย
ไอ้น้อง
มันก็เงียบไอ้น้อง
อืม
ใครยังไม่มีพี่มั้งวะเนี่
เนี่
เนี่ย
ย
ย
เราก็สแกนเลยปุ๊บเราก็ไปลากเลย
อ่า
อืม
เด็กบุรีรัมย์ก่อนหนึ่งคนอุ๊ยไอ้นี่มันปากแดงน่ารักตัว
เฮ้ย
อืม
นะเราก็จับออกมาเลยเวลาเขาไปกินข้าวมึงไม่ต้องกิน
อืมอืม
อ่ามึงกิน
มึงเป็นน้องกู
อืม
กับพี่มียอด
ไม่ต้องกินเดี๋ยวมึงกิน ซื้อแกงซื้อ
อ่ามี
อ่า
มากินกู
ยอดมียอด
แกงเบิกแกงเบิก
เสื้อผ้าหน้าผม
ไม่ต้องกินหลวง
แกงหลวงกินไม่ได้สิอัน
ไม่ได้
เสียระบบ
ทาเสียระบบ
ใช่ออกมาปุ๊บ
เด็ก เด็กมันก็เฮ้ย เฮียพี่กูแม่งเฮ้ย
เอาฮึกเหิมเด้ฮึกเหิมเด้
อ่า
เฮ้ยโอ้ยเฮียพี่แม่งสุดว่ะ
เออ
เออ เดินออกมา
โชว์พาวไว้ก่อน
เดินออกมาเอาเสื้อมันใส่ไปซื้อเสื้อทหารมาแล้วก็
อ่า
อืม
เขียนสกรีนด้วยเหม่งปากดำ2012
นี่
เนี่ย
ทำไมต้อง2012
ไม่ปี
ต่อไปต่อไป
อ๋อ คือเอาทำเสื้อรุ่นตั้งแต่ในเลยเหรอโอ้โหแน่นอนว่ะ
เออทำเสื้อรุ่น แล้วกางเ
โลโก้โลโก้
เออโลโก้
กงตรงกระเป๋าจับหูก็เหม่งปากดำ
อืม
เออ
2012เหมือนกัน
โอ้โห
อ่า ตีโลโก้ไว้
คือว่าถ้าเห็นโลโก้ปุ๊บเนี่ย
รู้เลย
พวกนักโทษที่เก่าๆโกโก้นะจะไม่ยุ่งเลยเขาจะเอาเหม่งปากด
รู้เลยว่าเฮ้ย
เอออ่า
ำน้องเหม่งปากดำคืนนี้
อ่า
อ่า
ออกมาปุ๊บก็จับแต่งตัวเอา
อืม
ให้กินหน่อยยาเมาอะไรโอ้โหเดินกลับไปโอ้ยพี่กูให้ยาเมาแล้วตอนกลับไปก็ปิดถังแล้วก็มาเมาจุก
เออ เอา
อ่า
ทีนึงแล้วก็
สมยอดสมยอด
อ่าดีนะ
สมยอด
เริ่มหน้าเปลี่ยนสี
มีป่ะมีป่ะ
หน้าเริ่มเปลี่ยนสี
กาลครั้งหนึ่งที่รัก
กันละครั้งหนึ่งไม่ใช่คุณไม่ใช่คุณไม่ใช่คุณ
กับเมียไม่เคยทำแบบนี้ไง
เออเฮ้ยมันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนว่ะคือต้องบอกตรงว่าแม่ง
โอ้โหไม่เข้าใจจริง
คือกับเมียนี่เป็นเรื่องอะไรที่แบบคือแบบ
ทำไมกับเมียทำไม
ไม่
เฮ้ย
ทำไมทำไม
แน่แน่แน่จะบอกให้
คือ
ทำไม
อันเนี้ย
กับเมียมาทำไม
เรา อันนี้เราพูดได้เพราะเราลึกเลย
ใช่ใช่มันลึกจริง
อุ้ยตาย
เราลึกเลยเพราะว่าหนึ่งเราก็เคยถามว่าเฮ้ยทำไมไอ้เหี้ยมีน้องทำไมมันรักถึงขนาดนี้วะ
เออ
เรารู้คำตอบแล้ว
อืม
เราเนี่ยเป็นผู้ชายกับผู้หญิงเนี่ย
อืม
เรารักกันเราชอบกันเนี่ยพอเราเลิกกันไปเนี่ยผู้หญิงเนี่ยมันก็ไปรักคนอื่นไปรัก
อืม
ผู้ชายคนอื่นได้
อืม
หรือเราก็ไปรักผู้หญิงคนอื่นได้
ใช่
แต่ว่าชายรักชายเนี่ย
อืม
โอ้โหมันยากที่จะรักกันนะ
เออมันยากนะมันยากมันต้อง
มันต้องใช้เวลา
โอ้โหไอ้เหี้ยทีเรื่องเนี้ยมึงมีเหตุผลที่
มันต้องละเอียดอ่อน
เออ
ผายนะ
มันเหมือนแบบว่า
ไอ้เหี้ย
เข้าถึงอ่ะ
คือว่าครั้งหนึ่งอ่ะเขาเคยมีรักแท้
นี่ ถ้าเขาเรียกเนี่ยเอาง่ายๆเลย
อ่า
เฮ้ยเขามีรักแท้
เอ็มพาราไดซ์ก็เป็นเหมือนตรงฟางคุกป้ายอ่ะ
อ่
อ่า
นึกออกป่ะคือ
าโอ้เข้าถึง
ใช่
ธาตุไฟแตกแบบ
เลย
ถ้างั้
แตก
ถ้าไฟ
นเดี๋ยวหนูจะพยายามเข้าใจนะแกแอบกับพี่ตามไปบาร์โฮสทำ
เฮ้ย
เบาเบา
อ่าโอเค
เฮ้ยมันลึกมาก
เราจะได้เข้าใจไง
มีเรื่องหนึ่งเป็นเรื่องประสบการณ์ที่แบบว่าประสบการณ์แรกเลย
อ่าเอาพี่โค้งมั้งเนี่ย อ่
เผา
ของเรือนจำที่แบบผมเข้ามาแล้วรู้จักคำว่าลาดน่อง
า พี่ลาดน่อง
อย่าเพิ่งไปเฉลยดิแต่ใครที่กิน
เฮ้ย
โอ้ย
ข้าวอยู่
กำลังกิน
ใครที่กินข้าวอยู่วางช้อนนะทำให้
อยู่
ฟัง
ผมรู้สึกว่ากูกลัวคุกเลยอ่ะ
เฮ้ย
จริงผมไม่ล้อประกันเลยเป็นการเข้าคุกรอบที่สองผมตอนนั้นผมเกณฑ์เข้าไปผมเข้าไปตอนนั้นก็คือเข้าไปในกระพานอยู่พวกแถวบ้านก็อยู่เยอะ
อ่า อ่า
แล้วก็ผมไปตกห้อง8/4ตอนนั้นประจักษ์แซ่ครูประจักษ์แซ่ครูนี่ต้องบอกว่าตอนนั้นก็ตึงอยู่เป็นใช่ตีคู่นะเล็กเรือใบตอนนั้นพิเศษทนเนี่ยต้องบอกว่าสองคนนี้ก็คือว่าตึงจัดในยุคผมนะ
อืม หัวหน้าห้อง อ๋อ เล็กเรือใบ อืม
ผมเข้าไปเนี่ยก็บอกว่าเล็กก็เหมือนไม่ฝากเรานะ
อืม
บอกเฮ้ยนี่เพื่อนผมนะดูด้วยนะอะไรเงี้ยก็เราก็มานอนในที่ที่แบบว่าสบายอ่ะโหในยุคนั้นนี่ย้อนไปปีประมาณ45ที่ผมเข้าไปอ่ะมันสลับฟันปลาเลยเป็นแบบยุคแบบ80ห้องหนึ่ง80คนอ่ะ
อืม อ่า พันปลา
อ่า
ตอนนั้นเป็นห้องอะไรเนี่ยนะ
แน่นมาก
คือลุกเข้าขี้เข้าเยี่ยวนี่หายเลยที่นอนคือ
ใช่แล้วประจักษ์แท้ครูเนี่ยเป็นคนที่แบบว่าโดยตรงเลยสายเหลือง
อืม อืม
อืม
เอาง่ายๆเลยพวกนะพวกสัก หน้าลายสักอะไรคือว่าตัวนี้สายตรงเลย
อ่า อ่า
ติดแน่นอนแต่แค่ว่าเต็มตัวหรือว่าจะเป็นจะทอนหรือไม่ทอนแค่นั้นแหละพวกหน้าลายพวกอะไรเงี้ยถูกไหม
อ่า ใช่ ใช่ใช่
อ่ะปุ๊บเราก็ไปนอน
อ่า
คืนแรกแล้วก็นอนมันก็ไม่เท่าไหร่ก็นอนเป็นปกติเพราะว่าเราเข้ามารอบสองแล้วใช่ไหมไอ้พวกนั้นอ่ะคือว่าลุกไปก็ที่หายลุกไปก็ที่หายแล้วก่อนก็จะมีเวรยาม
อ่า
อ่า
ถูกไหมเวรยาม
คอยเคาะเคาะเกาะ
คอยเคาะเกาะ
สมัยก่อนเคาะเคาะเกาะ
ถูกแต่ก็จะมีเวรที่มันหลับนกบางคนน่ะลุกไปที่หายแม่ก็บอกให้เวรยามไปเดี๋ยวมันเข้าเอง
อ่า
มันไม่มีที่นอนแล้วอ่ะนึกออกปะแล้วก็จังหวะวันนั้นน่ะประมาณผมนอนได้ประมาณ3
ใช่
วัน 3 คืนแล้วตอนนั้นสมัยนั้นจะมีวิทยุวอล์กแมนเบิกได้
อ่าโซนี่วอล์กแมน
อ่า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 
เสือนะพล
โซนี่วอล์กแมน
อ่าอ่า
ไอเทปใส่อ่ะนึกออกปะเบิกได้ก็ใส่อยู่สบายผมก็นอนฟังนอนอะไรเงี้ยก็คือว่ามันไม่หลับ
ใช่ใช่
แต่ตอนนั้นประมาณสัก5 ทุ่มนี่คือแล้วแต่คนทั่วไปมันหลับแล้วมันต้องหลับแล้ว
เฮ้ย มีเหตุการณ์แสดงว่าในห้อง
มีเหตุการณ์เกิดขึ้นใช่
มีเหตุการณ์ไม่น่าจะขึ้น ระทึกใจ
ชาผมทุกทีผมหลับแล้ววันนั้นนะแล้วเป็นเหตุการณ์ที่เด็กใหม่เข้าห้องมาด้วยวันนั้น
อ่าวัน
อ่า
โอ้โห
เป็นเด็กโรงเรียนใหญ่ก็ตัวสูงแต่ผอมแต่คือลักษณะเหมือนหน้าอ่อนแต่ถ้าเป็นทรงผมมันไม่ใช่เหมือนมันผอมอะเหมือนคนแบบเพิ่งน็อกยาเข้า
อ่า อ่า อ่า
อ่า
มานึกออกไหม
อืม
ปุ๊บแล้วเข้ามาแล้วประจักษ์แท้ครูเนี่ยเขาต้องคือเขาเสียชีวิตไปแล้วตรงเนี้ยคือขออนุญาตที่มาเอ่ยชื่อ
อืม
แล้วเขาเป็นคนที่ว่าเขาไม่เลือกทรง
อืม
อืม
เขาได้หมด
อืม อ่า
ได้หมดถ้าจี้ปุ๊บแล้วขู่ปุ๊บแล้วได้เนี่ยเอาเนี่ยคือโดน
เอาอ่า
แล้ววันนั้น
สมัยก่อนเป็นอย่างนั้น
แล้ววันนั้นผมก็ได้ผมนอนใกล้ๆอ่ะ
อ่า
มีคนขั้นผมอยู่คนหนึ่งก็เป็นในบ้านเขาเลยแหละแล้วก็ผมก็นอนปุ๊บผมก็ได้เอานี่เร็วสัตว์ดื้อเหรอ
อ่า
อ่า
เสียงตบตบตบนะ
ดื้อเหรอ
อ่า
ดื้อ
อืม
โอ้โอ้ไอ้นั่นโอ้โอ้โอ้อย่างเงี้ยเราก็เฮียเอาแล้วไอ้สัตว์
อ่า มันกลัวด้วยคนเข้ามาใหม่อ่ะ
เราก็เริ่มเบาเสียงละไม่ฟังแล้วเพลงเราเริ่มฟังแล้วเราก็อยากรู้อะเอาง่ายอยากรู้ว่ามึงทำ
อ่า
เออ
อะไรวะนึกออกไหม ปุ๊บ ก็เสียงก็เงียบไปสักพักหนึ่งประมาณ10 นาทีได้10 นาที15 นาที เชื่อไหมไอ้ความที่เรานอนหลับตาจินตนาการว่าไอ้นั่นจะโดนอะไร
เออ
ใช่ไหมก็คือว่าเวลาที่เขามีอะไรเนี่ยขาใหญ่เนี่ยเขาก็จะไม่ให้ใครลุก
จะไม่ให้ใครเข้าไปดู
ไม่มีก็จะมีแบบว่าในบ้านเขาบอก
เฮ้ยมึงนอนไป
พอจะลุกปุ๊บเอ้ย
อ่า ใช่แม่งลุกมามึงอย่าเพิ่งลุกนะ
เราก็คือเราก็ไม่ลุกอยู่แล้วเราก็นอน
อ่า
เรารอฟัง สักพักหนึ่ง ไอ้นั่นลุกเลยพูดมันก็ข้ามอ่ะมันก็ข้ามไปเร็วเลยนะพูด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 มันกระโดดพูดพูด
กระโดด สละลงมาเลย
เชื่อ
โอ้โห และหนึ่งในนั้นน่ะคือน่องเราด้วย
ลากไปเลย
โอ้โห
โอ้โห
ไอ้เวรเอ้
โอ้โห
ย โอ้โห
งามไส้
เออ
โอ้โหแล้วมันลาดไปแบบ3-4 คนเลยอ่ะเอาง่ายๆเลยแล้วลุกก็ลุกไม่ได้นึกออกไหม
โอ้โห เออ
ลุกก็ลุกไม่ได้คือมึงต้องให้แม่งทำอะไรเสร็จกันก่อนอ่ะ
เออ
เราถึงจะลุกไปได้
เออ
นึกออกไหม เราก็ตอนนั้นเราเข้าคุกแรกๆคือเราก็ยังกลัวมีความกลัวอยู่ว่าไอ้เหี้ย
เออ
คือเราไม่อยากไปรั้นไงถ้าเราลุกไปเลยขี้เรารู้แล้วมันมีความร้อนชา
เออ เออ
ในน่องเราอ่ะสองน่องเลยนะเพราะว่ามัน
โอ้โห ใช่เพราะนอนอย่างเงี้ยมันต้องข้าม
คือว่า หูเขาเรียกว่า
หูรูด
หูรูดตูดเนี่ยมันไม่สามารถที่จะ
ไม่เหลือแล้ว
ขมิบได้อะนึกออกว่าเพราะถ้าโดนของโมของอะไรไปด้วยนะจริงไหมมันจะเปิดแต่ว่าโดยประมาณเปิดโดย
ใช่ใช่ใช่ ใช่ เออ
วาวเปิด
อัตโนมัติ
เออ
วาล์วมันเปิดโดยอัตโนมัติกว่าไปถึงบล็อกแล้วมันก็วิ่งแล้วเด็กมันไม่เคยอ่ะ
เออ
มันก็วิ่งดึงเก่งไปปุ๊บมันก็แบบคือว่าขี้มันแพร่ไปแล้วอ่ะ
เออ
โอ้โหอันนั้นจำได้เลยนึกถึงภาพเสาวรสอ่ะ
โอ้โห
เสาวรสบทอ่ะ
โอ้โห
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 เหี้ย
แล้วแบบว่าร้อนฉ่าเลยตั้งแต่นั้นน่ะคือทำให้เรากลัวกลัวประจักษ์แท้ครูไปเลย
เหรอ
เออแต่ตอนหลังก็ไม่โดน
อ๋อ
เอออันนั้นคือตอนเราก็คือไม่รู้ไงตอนนั้นทรงอ่ะดีอยู่
อ๋อ
เรียบร้อยเลย